สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาส่งมอบรถให้กับลูกค้าสุดพิเศษของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับฝนเลยทีเดียวชุ่มฉ่ำฤกษ์งามยามดีค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพความประทับใจให้ฟังนะคะ วันนี้เราก็มาส่งมอบมิราจนะคะนะที่อำเภอม่วง30นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะ โอ้โห นะคะ เดี๋ยวเรามา ชมภาพบรรยากาศการส่งมอบรถกันค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการส่งมอบรถนะคะที่อำเภอม่วง 30 นะคะ ก็วันนี้ก็นำส่งมิตซูบิชิมิราจนะคะท่ามกลางสายฝนเลยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยแฟนเพจทุกท่านด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้านะคะที่มาอุดหนุนสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ตรงนี้ลูกค้า มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเกียร์กล่องนะคะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 3 ปีนะคะ ใครที่อยากได้รถมือ 2 คุณภาพดีราคาสบายกระเป๋าโทรมาได้ที่เบอร์ 0812386699 วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คำให้คู่ในลำให้รวยมันหมาเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะ